อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะยังอยู่กับเรื่อง Facebook Conversion นะ โดยคลิปนี้เนี่ยจะลงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับตัวการอัปเดตของ Apple นะครับ ที่อัปเดต iOS เวอร์ชันสิบสี่ ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เขาอัปเดตขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และสิ่งที่เราจะต้องทำต้องปฏิบัติ เพื่อให้การ track conversion ของเราเนี่ย มันยังได้ประสิทธิภาพเท่าที่จะทำได้เนี่ย ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเรียบเรียงไปนะ แต่ว่ามันมีหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะ ค่อยๆฟังไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ปูพื้นกันก่อนก็คือการอัปเดตของ Apple ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย เป็น iOS เวอร์ชันสิบสี่ ซึ่งทำให้คนที่ใช้ iPhone แล้วก็ตัว iPad นะครับ ไอ้เครื่องคอม Mac เนี่ย จะยังไม่ใช้เวอร์ชันนั้นนะ จะเป็นที่อุปกรณ์พกพาอย่างมือถือเป็นหลัก แล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ที่จะได้รับผลกระทบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Apple เนี่ยเขาออกนโยบายมา เรียกว่าบังคับเลยแหละ ให้ผู้ใช้งานแอปทุกแอปนะครับ จะต้องถูกแอปที่จะต้องเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูล เขาเรียกว่า third party data นะครับ ข้อมูลที่เป็น third party data เนี่ย จะต้องขออนุญาตผู้ใช้งานก่อนว่าจะให้อนุญาตหรือไม่อนุญาตในการเก็บข้อมูล third party data นะครับคำว่า third party data แปลว่าอะไร แปลว่าสมมติ คุณเนี่ยเข้ามาที่ Website ขายคอร์สผม แล้วผมมาติด Facebook Pixel อยู่ ข้อมูลที่ผมเก็บบนเว็บตัวเอง ผ่านการกรอกฟอร์ม ผ่านการสมัครสมาชิกต่างๆนะครับ อันเนี้ยเรียกว่าเป็น first party data สมมุติว่าคุณไปสมัคร Amazon คุณไปสมัคร Netflix อะไรพวกเนี้ยนะครับ คุณไปสมัคร Website มหาลัยกรอกข้อมูลลงทะเบียนต่างๆ เว็บสมัครงาน พวกเนี้ยคือ first party data ที่เจ้าของเว็บเขาเก็บเอง พวกเนี้ย Apple เนี่ยไม่ได้ห้ามเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ห้ามอยู่ละ คือคนจะเก็บข้อมูลเข้าของตัวเองเนี่ย โดยตามกฎหมายทั่วไปเนี่ย คือเขาต้องประกาศในเว็บอะว่าอ่า policy privacy policy นโยบายความเป็นส่วนตัวคืออะไร ใช่ไหม แล้วก็ให้ผู้ใช้งานยอมรับก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละเว็บไปนะครับ แต่ไอ้ที่เป็น third party data ที่ตัว Facebook ที่ตัว Apple เขาออกนโยบายมาเนี่ย ก็คือเนี่ยคุณเข้าเว็บผม แล้วผมมาติด Pixel Facebook ติด Google อะไรพวกนี้อยู่นะครับ พวกนี้มันเป็น third party data ก็คือมันไม่ใช่ของเว็บผม มันเป็นของ Facebook อีกทีนึงใช่ไหมฮะ ก็คือของการเก็บข้อมูลของบุคคลที่สามอ่ะ อ่าเนี่ย คือถ้าเกิดมีการเก็บข้ามกันอย่างเงี้ยนะครับ iOS Apple เนี่ยเขาก็ออกนโยบายมาว่าให้ผู้ใช้งานเนี่ยที่จะโดนเก็บข้อมูล แล้วจะใช้แอปพวกเนี้ย แอปเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้โดนเฉพาะ Facebook นะครับ มันโดนทุกแอป บางคนเนี่ยผมเห็นไปขายคอร์ส TikTok แล้วบอกว่า <laughs> Apple เขา ห้ามแอป Facebook หลังจาก iOS สิบสี่ ออกมา แล้วทำให้ทำโฆษณาลำบากขึ้น แล้วก็ไปขายคอร์ส TikTok นะครับ คือ TikTok มันก็โดนเหมือนกันนึกออกไหม <laughs> มันโดนทุกแอปนะครับ ที่ต้องดาวน์โหลดผ่าน App Store บน iOS ต้องใช้งานบน iOS ล่ะ ก็ต้องดาวน์ต้อง โดนนโยบายนี้หมดนะครับ คือเก็บข้อมูล third party data ไม่ได้ แต่ first party data ยังเก็บได้นะครับ นั่นหมายความว่า ไอ้ข้อมูลหลักๆที่ เราแท็ก Custom Audience บน Facebook อะไม่ว่าจะเป็นคนติดตามเพจ คนทัก Inbox คน Engage กับเพจเรากับโพสต์เรานะครับ คนดูวิดีโอต่างๆ พวกเนี้ย หรือว่า Interest อะไรต่างๆเนี่ย พวกเนี้ยมันยังเก็บได้ เพราะว่ามันเป็น first party data ของตัว Facebook เอง พวกนี้ยังเก็บได้ แต่ที่จะมีปัญหาคือ Facebook ที่มาใช้ Pixel บนเว็บอย่างเงี้ย อ่ะ อันนั้นจะเริ่มมีปัญหาละนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือปัญหาเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานน่ะ ที่เขาถูกถามว่า เอ๊ะ คุณจะอนุญาตให้เก็บข้อมูลจากแอปนี้หรือเปล่าอ่ะ ก็คือ Facebook หรือเปล่าเนี่ย ในกรณีเนี้ย ถ้าเกิดเขากดอนุญาต มันก็จะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ อันนี้พูดถึงฝั่ง iOS อย่างเดียวนะ Android ยังไม่มีนโยบายเรื่องนี้ แต่มีข่าวแว่วๆมาแล้วว่าจะทำเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ iOS คือ อนุญาตถ้าเกิดผู้ใช้งานอนุญาตให้เก็บข้อมูล อันนี้จบทุกอย่าง ส่วนใหญ่แล้วเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนนะครับ แท็กได้ทำอะไรได้สมบูรณ์แบบหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไม่อนุญาต อ่า มันจะเริ่มมีประเด็นละนะครับ ทีนี้บอกสถิติคร่าวๆก่อนว่าหลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะแล้วอาจารย์เบิร์ตพอรู้ไหมว่าคนอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ย สัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือจากที่ผมดูมาล่าสุดนะ มันมีตัวเลขสถิติหลายตัวนะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูมาล่าสุดเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยประมาณสักที่อนุญาตนะฮะ ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรแถวๆเนี้ย เออ ก็แสดงว่าเป็นส่วนน้อยใช่ไหมครับ คนไม่อนุญาตก็ เจ็ดสิบ ปลายๆเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือเฉลี่ยทั้งโลกนะฮะ ส่วนที่อเมริกาเนี่ยประมาณอนุญาตเนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ โคตรน้อยเลยนะครับ เพราะอเมริกาเขา concern เขาใส่ใจกันเรื่องไอ้ data privacy นี่สูงมาก เขาก็ไม่อนุญาตกันใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องเลือกตั้งอะไรกันอย่างนี้เลยอะ เขาก็ เป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าเรานะครับ เอ่อ ก็เลยทำให้ ที่อเมริกาเนี่ย คนอนุญาต หกเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีเนี้ยที่ไทยเท่าไหร่ อันเนี้ยผมพยายามหาข้อมูลไม่เจอ พยายามถาม Facebook ไม่มีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าที่ไทยเนี่ย เฉลี่ยแล้ว ผมเชื่อว่ามันน่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ย นะ คนที่อนุญาตน่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ย เพราะผมเชื่อว่า อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ อันนี้ อันนี้ประเมินจากความรู้สึกแล้วกัน คือผมเชื่อว่าคนไทยอ่ะติดนิสัยกับการเวลาอะไรมันโชว์โชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วกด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 ไปอ่ะนึกออกไหม <laughs> คือแบบขี้เกียจอ่านไม่เข้าใจกดกดกดไปละกันนะครับ แล้วเวลามันโชว์หน้าขึ้นมา ไอ้ที่ถามว่าอนุญาตไม่อนุญาตเนี่ย ไอ้คำว่าอนุญาตจะสั้นๆ ไอ้คำไม่อนุญาตจะยาวๆเลย จะประมาณแบบ อะไรวะ not allow this app to track your data อะไรเงี้ย ไอ้ไม่อนุญาตจะยาวมาก ไอ้ allow เนี่ยจะสั้นมากนะครับ ผมเชื่อว่าโดยพฤติกรรมอ่ะ คนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนนะ จะรู้สึกว่าเห็นแวบๆแล้วอ่านแล้วไม่เข้าใจอาจจะรู้สึกว่าถ้ากูไม่กด allow เนี่ย กูจะไม่ได้เล่น Facebook นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะ เออ เพราะว่า เพราะว่าที่ผ่านๆมาเวลาเราสมัครอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัคร Gmail สมัครอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องมีให้ติ๊กยอมรับ agreement ใช่ไหมเงื่อนไขข้อตกลง คือถามจริงเหอะคนส่วนใหญ่อ่านเหรอนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่อ่านหรอก อ่านก็อ่านเฉพาะแรกๆนะครับ หลังๆก็ติ๊กติ๊กอนุญาตไปแล้วก็ผ่านๆไปใช่ไหมครับ เพราะกลัวว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่กดอนุญาตอ่ะ ก็จะไม่ได้ไป step ต่อไป ก็จะไม่ได้สมัครก็เสียเวลากดไปเลย ยังไงกูก็ต้องยอมรับอยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นอันนี้คือความเชื่อนะครับ ว่าสถิติน่าจะมากกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่คนอนุญาตนะครับ แต่เราก็ต้อง assume ไว้ว่าคนไม่อนุญาตมันก็น่าจะเยอะกว่าอยู่ดี เพราะว่าทั้งโลกมัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอเมริกามันก็คนใช้อินเทอร์เน็ตมันก็เป็นค่าเฉลี่ยเป็นแชร์ที่เยอะนะ เมื่อเทียบกับทั้งโลกนะครับ เอาเป็นว่าก็กระทบพอสมควรละกันสำหรับคนที่ไม่อนุญาตน่าจะมีเยอะกว่า เอางี้ก่อนนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจอีกว่าในปริมาณคนเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากมือถืออยู่แล้วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากคอมพิวเตอร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากมือถือที่เล่น Facebook นะครับ ทีนี้ใน เก้าสิบห้า เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น Android กับ iOS อีกใช่ไหมฮะ คือ Android เนี่ยเนื่องจากมันมีหลายยี่ห้อ iOS มียี่ห้อเดียว แล้ว Android เนี่ยมือถือยี่ห้อราคาย่อมเยาอ่ะมันหลากหลายกว่าใช่ไหมครับ ในขณะที่ iPhone เนี่ยราคามันค่อนไปทางสูงตั้งแต่เริ่มต้นเลยถึงแม้รุ่นเก่าๆอะไรจะถูกลงก็ตามทีนะครับ แต่พวกรุ่นเก่าๆของ Android อ่ะมันก็ถูกกว่าอีกใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยสถิตินะครับ อันนี้เฉลี่ยทั้งโลกอีกนะของไทยผมไม่ตามดูนะ ก็คือ Android มีสัดส่วนการใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iPhone เนี่ยประมาณ สามสิบ อันนี้คร่าวๆนะ สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือคนใช้ iPhone เนี่ยส่วนน้อยกว่า ทีเนี้ยหมายความว่าใน สามสิบ เนี่ย เราก็จะกระทบน้อยหน่อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ยังมีคนที่ อนุญาตอยู่ในก้อนสามสิบอีกพอสมควรอย่างน้อยๆก็ต้องมียี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านี่ก็แจกแจงตัวเลขให้ฟังว่า เราน่าจะถูกกระทบ ประมาณไหนละกันนะครับ อ่าทีนี้ประเด็นต่อมาหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคนที่ไม่อนุญาตเนี่ย นะครับ เราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างอ่าผมแบ่งคร่าวๆเป็นสาม สี่เป็นสี่เรื่องละกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่อง Custom Audience ก็คือคนที่เข้าเว็บเราเนี่ยโดยปกติแล้วเขาเข้ามาในเว็บเรา แล้วจะถูกพิกเซลติดเห็บนะครับก็คือติดคุกกี้ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาเขาออกไปจากเว็บเนี่ยเขาก็จะโดนโฆษณาของเราเนี่ยยิงไปตามหลอกหลอนได้พูดง่ายๆก็คือเขาเนี่ยจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิก Custom Audience ที่เราสร้างขึ้นมาจากคนที่เข้า Website แล้วเราก็จะยิงตามหลอนเขาได้นะครับ อันนี้คือปกติเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเขากดไม่อนุญาต เขาจะไม่ถูกเอามาอยู่ใน Custom Audience ก็คือเราตามหลอนเขาในรูปแบบ Pixel ไม่ได้นะครับ นี่คือผลกระทบซึ่งข้อนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับกระทบหนักมาก เพราะว่าคนที่เข้ามาจาก Facebook Pixel มาติดเห็บเนี่ย ถ้าใครที่ทำตามวิธีของผมมาตลอดนะจากโฆษณา Google ที่เราได้ลูกค้าครีมครีมเข้ามาแล้วเราจะมาตามหลอนใน Facebook ต่ออย่างเงี้ย หรือว่าเรายิง Facebook แบบ เน้นกลุ่มที่มันเจาะจงมีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ย คือคนที่เข้า Website แล้วติดเห็บเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่คุณภาพค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ Custom Audience กลุ่มอื่นๆนะครับนั่นก็หมายความว่าเราก็จะเสียศักยภาพในการตาม ให้คนกลุ่มนี้เห็นซ้ำในการรีมายให้เขากลับมาซื้อในการสร้างแบรนด์ของเขาเนี่ยไปเยอะนะครับ แล้วคนที่ใช้ iOS ก็ส่วนใหญ่กำลังซื้อเฉลี่ยไปทางสูงนะก็ นี่คือผลกระทบที่หนึ่ง นะครับ เอ่ออันนี้เนี่ย มันก็มีวิธีที่พอช่วยเยียวยาได้ก็คือเราก็ต้อง ไปเน้นใช้ การทำโฆษณาแบบวิดีโอใน Facebook แล้วเราก็ต้องไปเน้นใช้ Custom Audience จากคนที่ดูวิดีโอเอาแทน นึกออกไหมเพราะว่าคนที่ดูวิดีโอถ้าเราเลือกคนที่ดูวิดีโอไปนานหน่อยหรือว่าดูจนจบคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็พอที่จะทดแทนคนที่เข้าไปในเว็บแล้วไปดูหน้า landing page ได้คือความสนใจอ่ะมันมันไม่เหมือนกันหรอกนะคนเข้าไปดูในเว็บกับคนที่ดูวิดีโอจนจบอ่ะ แต่ว่า ถ้าเนื้อหาวิดีโอเราสมมุติว่าหน้า landing page เราก็ขายของ เนื้อหาวิดีโอเราก็ขายของถ้าคนดูวิดีโอขายของจนจบก็แปลว่าเขาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างสูงแล้วนึกออกไหม เพราะว่าเขายอมดูขายของจนจบอะนะครับ ดังนั้นเราก็จะไปตามคนกลุ่มนี้เอา เราก็จะเอาคนกลุ่มนี้เป็น custom audience เอานะครับ ทีนี้นั่นหมายความว่าวิดีโอเราอะจะทำยาวๆมากไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่เหมาะกับโจทย์ข้อนี้เพราะว่ายาวมากไปเดี๋ยวคนดูไม่จบ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ไม่ควรเกินสักสามนาทีนะครับ ถามว่าทำไมต้องสามนาที เพราะว่ามันเป็นนิสัยที่คนน่ะถูกสร้างขึ้นมาจาก TikTok นะครับ TikTok เนี่ยวิดีโอยาวสุดมันประมาณสามนาทีนะครับ ที่คนแบบโพสต์กันทั่วๆไปนะสามนาทีนะ หรือว่าจะแจ่มเลยเนี่ยก็คือนาทีนาทีครึ่งอะไรเงี้ยจะแจ่มเลยนะครับ อ่าโอเค อันนี้ อันนี้ก็คือผลกระทบที่หนึ่งนะ Custom Audience ที่มาจากคนติด Pixel เนี่ย หายไปจากคนที่ไม่อนุญาตนะครับ เอ่อผลกระทบที่สองก็ต่อเนื่องจาก Custom Audience คือพอเราเอา Custom Audience เนี้ยมา เราได้มาเนี่ย สิ่งที่ผมจะแนะนำให้ทำกับลูกศิษย์ทุกท่านก็คือเอาไปทำ Look Alike นะครับ ก็คือไปหาคนที่คล้ายกับคนกลุ่มนั้น เมื่อ Custom Audience เล็กลง เวลาเอาไปทำ Look Alike เราก็ได้คนที่แม่น และมีคุณภาพต่ำลง Look Alike ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ อันนี้วิธีแก้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เหมือนกัน เราก็ไปเอาคนที่ดูวิดีโอจนจบมาทำ Look Alike แทนซะนะครับ เพิ่มทดแทนกันซะ ไม่ได้แทนหรอก ไอ้พิกเซลเราก็ต้องทำต่อไปเพราะว่ามันก็ยังมีคนที่อนุญาตแล้วก็มี Android ด้วยใช่ไหมครับ แต่กลุ่มหนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมาคือคนดูวิดีโอ อ่า อันนี้ก็คือวิธีที่สองอ่า ผลกระทบที่สองนะครับ ผลกระทบที่สามก็คือว่าด้วยนโยบายอะไรบางอย่างของ Apple เนี่ยเขาเขากันข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานนะครับ มากขึ้น มันทำให้แต่ก่อนเนี่ย เวลาเราทำ Facebook Pixel แล้วเรา track conversion เสร็จปุ๊บอะเวลาจะมาวิเคราะห์สถิติ ถ้าคนที่แบบ advanced หน่อยอย่างผมเนี่ย เวลาวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยนะครับ ผมก็จะชอบดูข้อมูล breakdown ก็คือดูว่าคนที่มาจากจังหวัดไหนเพศไหนอายุเท่าไหร่เกิด cost per conversion ถูกเป็นพิเศษในกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะเจาะลึกเจาะลึกเข้าไปฮะรวมถึงแบบแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราไปลงนู่นนี่เอ่ออันไหนเกิด cost per conversion ถูกสุดอะไรเงี้ยแพงสุดก็จะได้ optimize ได้นะครับ ปรับปรุงได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดูไม่ได้แล้วนะครับ breakdown ที่มาจาก conversion ดูไม่ได้แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้ง อืมนะครับ breakdown อ่านี่คือผลกระทบที่สาม ดู breakdown ไม่ได้นะ ผลกระทบที่สี่ก็คือถามว่าคนนี้ที่ไม่กดอนุญาตเนี่ย คนที่ไม่กดอนุญาตให้เก็บข้อมูลเนี่ย ถ้ามากด conversion ในเว็บเรา ตัวเลข conversion จะขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหมคุณว่าขึ้นไหม <laughs> คุณว่าขึ้นไหมฮะ ถ้าคนไม่อนุญาตนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะนึกว่าไม่ขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้ผม confirm กับ Facebook แล้วนะครับ เขาบอกว่ายังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่ เออ ยังขึ้นอยู่ เพราะว่าไอการบอกจำนวน conversion อ่ะ มันไม่ได้บอกนี่ว่าคนนั้นเป็นใครอะไรใช่ไหมฮะ มันบอกแค่ว่ามันเกิด conversion กับแคมเปญไหน ad set ไหน ไม่ได้บอกตัวตนของผู้ใช้สักเท่าไหร่นะ แค่บอกจำนวนผลงานของเราว่าเกิดที่ไหนอะไรเงี้ย เกิดจากโฆษณาตัวไหน เขาก็เลยยังให้ขึ้นอยู่นะครับ ตัวเลข conversion เออ แต่ผลกระทบข้อที่ห้าครับ ก็คือ conversion ที่มาจาก iOS เนี่ย ทั้งคนที่อนุญาตและไม่อนุญาตนะ delay ได้นานสุด สาม วันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน iOS สิบสี่จุดห้า ที่อัปเดตมาอีกรอบหนึ่ง delay ได้นานสุด สาม วันนะครับ แล้วผมสังเกตว่ามันมักจะเป็น สาม วันด้วย มันไม่ใช่ว่าว่าได้นานสุด สาม วันแล้วส่วนใหญ่จะไม่ สาม วันนะครับ ส่วนใหญ่ สาม วัน <laughs> เออ นั่นทำให้สมมุติเมื่อวานเราลงโฆษณา และสมมุติว่าจริงๆมันมี conversion เกิดขึ้น แต่เราเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันไม่มี เพราะว่ามัน delay ถ้ามันมาจาก iOS ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าอีก สาม วันน่ะ แล้วเราไปดูสถิติย้อนหลัง อ้าว มี conversion นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ เราก็อาจจะตัดสินใจอะไรผิดๆพลาดๆไปก่อน ไปปิด ad เพิ่มลดงบตัวนั้นตัวนี้ไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไอ้เรื่อง delay นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะ เรื่องหลักๆ เรื่องสุดท้ายก็คือ เอ่อ อันนี้อธิบายยังไงดี คือมันจะมีประเด็นที่ว่า conversion แต่ก่อนน่ะ มันจะใช้กี่ตัวก็ได้ event น่ะมันจะใช้กี่ตัวก็ได้นะครับ เราจะสร้างกี่ตัวก็ได้ แต่ทุกวันนี้เขาจะ limit ที่ไม่เกิน แปด ตัวต่อหนึ่ง domain name นะครับ ไม่เกิน แปด ตัวต่อหนึ่ง domain name นะครับ ทีนี้ไอ้แปดตัวเนี้ยเราจะต้องมาเซตค่าบางอย่างด้วยว่าจะให้อะไรเป็น priority อันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้มันจะเรียกว่า aggregated measurement นะครับ ชื่อเรียกยากมาก aggregated measurement อ่า ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวใน part ต่อไปเนี่ย ผมจะสอนทุกท่านติดตั้งด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ เออ เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ a must เลย ที่ขึ้นใน part ก่อนว่า มันขึ้นเตือนนะว่า เนี่ย iOS สิบสี่จุดห้า เนี่ย ไอ event เนี่ยเราไม่ได้ prioritize มันนะครับ เราไม่ได้ให้ลำดับความสำคัญมัน นั่นแหละ เราไม่ได้ทำ aggregated measurement นะครับ เราจะต้องทำเรื่องนี้ และเราเซตได้แค่ แปด ตัวนะครับ เออ แล้วต้อง priority ว่าอะไรจะสำคัญเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม คำว่า priority คือถ้าเกิดเราให้อะไรเป็นอันดับหนึ่ง แล้วสมมุติคนที่เข้ามาเขาทำอีเวนต์หนึ่ง สอง ทำหลายตัว มันจะให้ไอตัวที่อยู่ข้างบนน่ะได้อันเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเรื่อง aggregated measurement เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ก็ครบถ้วนแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับผลกระทบที่เกิดจาก iOS สิบสี่ เป็นต้นมา ทีนี้พูดสั้นๆไว้ก่อน มีหลายคนเข้าใจผิดว่า conversion เอ พี ไอ ถ้าเราทำเรื่องนี้ conversion เอ พี ไอ ถ้าเราทำแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้คนที่ไม่อนุญาตให้ track ข้อมูลทำให้เราเนี่ย track ได้ แล้วก็ทำให้เราได้เขาเป็น custom audience ด้วยคำตอบก็คือไม่จริงไม่เกี่ยวนะครับ ผมเช็คเรื่องนี้จากหลายสื่อรวมถึง Facebook แล้วไม่เกี่ยวนะครับไอ้เรื่อง conversion เอ พี ไอ เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องคุกกี้เท่านั้นเป็นหลัก ที่มันยังไม่ได้บังคับใช้และผมบอกไปแล้วว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทาง Facebook เขามั่นใจว่ามันจะยังไม่บังคับใช้นะครับ อย่างเร็วก็ปีหน้านะดังนั้น conversion เอ พี ไอ เนี่ยก็ยังไม่ใช่อะไรที่มาแก้เรื่อง iOS สิบสี่ ได้นะครับ คนละเรื่องกันหลายคนชอบไปปนกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ part นี้เดี๋ยว part หน้าเจอกันเรื่อง Set up Conversion ต่อ